แสนชัยก่อเกมต้าไคหรือมวยไทยเจ้าลำโพงครับ
อ่าไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
สามสี่อาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
มวยไทยเจ้าลำโพงครับ
อยู่ที่จังหวัด
อำนาจเจริญครับ
ก็อยู่ที่นู่นเลย
ครับ
แล้วมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมครับไฟต์นี้
มีพี่ไก่ชนแล้วก็เพชรอำนาจแล้วก็
พวกเพื่อนเพื่อนพี่ๆในค่ายช่วยกัน
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
สิบเจ็ดจะเข้าสิบแปดครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบสี่ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เรามาพบกับยอดขุนทัพ
ครับ
เคยต่อยกันยัง
ยังไม่เคยครับ
ไอ้นี่ครั้งแรกเลย
ครับ
แล้วเราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามายัง
สิบสามแล้วครับ
เขามวยสไตล์
น่าจะฝีมือเหมือนกันครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็รอดูบนเวทีด้วยครับ
จะต่อยตามสไตล์ไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยแก้ไขอาวุธเขาอีกทีเนาะ
ครับ ครับ
ล่าสุดเราก็ต่อยไปที่
ราชดำเนิน
รามเหนือวันนั้นต่อยกับ
เออ อะไรวะ
จำได้ไหม
จำไม่ได้
เป็นไงผลวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนไปวันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
ร้อยสิบปอนด์
ร้อยสิบวันนี้มาต่อยร้อยสิบสองเลยเนาะ
ครับ
เมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไงเกินหรือขาด
เกินจุดสองครับ
จุดสองก็เดี๋ยวเดินไปเดินมาก็ไม่น่ามีปัญหา
ครับ
ร่างกายไฟนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พอมาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับ
ไฟเริ่มคุมมากี่กิโลครับ
สี่โลครับ
สี่โลได้เราต่อยมวยไทยมาตอนนี้ทั้งหมดเท่าไหร่
ห้าสิบหกสิบครับ
เราคนจังหวัด
อำนาจเจริญครับ
อ่าฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ครับ ฝากเชียร์ด้วยครับ และเป็นกำลังใจนะครับ เต็มที่แน่นอนครับ
อ่าวันนี้ขอให้น้องโชคดีนะขอบคุณมากครับ
ยอดขุนทัพพยัคฆ์เมืองลุงครับ
อ่าไฟนี้เราซ้อมมากี่วันครับ
วันนี้ซ้อมมาหนึ่งเดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายพัทลุงครับพยัคฆ์เมืองลุง
อืมก็อยู่ที่พัทลุงเลย
ครับ
แล้วมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมบ้างครับอยู่นั่น
มีพี่ๆน้องๆครับผม
พวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุยี่สิบหกย่างก็ยี่สิบเจ็ดแล้ว
เราสูงเท่าไหร่
สูงร้อยหกสิบเก้า
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบสามห้าสี่ครับ
เราหมดตายอะไรครับ
สไตล์เข่าฝีมือครับ
อ่าวันนี้เรามาเจอกับเหนือแสนชัย
ครับ
ยังไม่เคยต่อยกันมั้ง
ยังครับ
อันนี้ครั้งแรกเลย
ครับ
แล้วเราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามายัง
ก็ดูมาบ้างแล้ว
เขามวยสไตล์อะไรพอจำได้ปะ
เขาฝีมือ
แล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไงดี
ก็เดินฝีมือไปแล้วก็เข่าไปเรื่อยๆครับ
มันก็ตามสไตล์เราเนาะ ล่าสุดเราต่อยไปที่
ที่กองทัพอากาศ
ก็คือที่นี่วันนั้นต่อยกับ
ครับ ต่อยกับฉลาม
เป็นไงบ้าง
ชนะ ชนะคะแนน
ชนะคะแนนไปเนาะวันนั้นเวทเท่าไหร่
เป็นร้อยสิบสองครับ
ก็คือเวทนี้เลยเมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้
ครับ พอดีครับ
มาผ่านแล้วเรียบร้อยร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับ
ไฟเราคุมมากี่กิโลครับ
วันนี้สองสามกิโล
เราต่อยมวยมาทั้งหมดเท่าไหร่ตอนนี้ประมาณ
ร้อยกว่าแล้ว
เราคนจังหวัด
พัทลุงครับ
อ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเราเลย
ขอฝากติดตามผมด้วยนะครับเจ้าจังหวัดพัทลุงและ พี่ๆน้องๆทุกคนครับ
วันนี้เต็มที่นะเอานี้ขอน้องโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ